สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเป็นปีเลยนะ เกือบปีนะคะ อ๋อ ตั้งแต่ที่ไม่ได้ถ่ายคลิป น้องๆหลายคนก็เข้ามาถามว่าแบบทำไมแบบคือพี่แบบไม่ได้แบบไอเอาดูคลิปเลยหนูชอบดูพี่มากเลยอย่างน้อยหนูก็ได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ มันจริงๆถ้าใครหลายคนที่แบบคือพอรู้จักกับพี่จะแบบคือเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เวลาคนเรานะแม้แต่ตัวเองที่พี่แบบให้กำลังใจน้องๆแล้วก็คิดว่าตัวเองมีความเข้มแข็งมากพอสมควร แล้วก็ เรายอมรับสถานการณ์ยอมรับเหตุการณ์ต่างๆทำใจได้ว่าต่อไปอ่ะมันจะเกิดอะไรแบบไหนแต่สุดท้ายถ้าเรามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอ่ะความสูญเสียการสิ้นหวังในใจอ่ะ มันใช้เวลาพอสมควรนะคะลึกๆแวบๆมันก็แบบคือเกิดขึ้นตลอดพอเราจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่อมันจะต้องมีกำลังใจนะ มันจะต้องมีความแบบคือพลังขึ้นมานะถ้าถ้าคนเราอ่ะมัน ดึงพลังตรงนั้นออกมาไม่ได้ไม่มีกำลังใจอ๋อมันมันไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆนะคะอ๋อเชื่อเชื่อพี่ก็เชื่อแล้วพี่เลยเข้าใจน้องๆไงว่าหลายคนแบบคือเกิดปัญหาที่เราทราบกันอยู่ทั่วไปตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิดนะคะคือเราแบบ เราก็ อย่าไปว่าประเทศไทยเรามากเลยนะมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกเป็นทั่วโลกไปหมดเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเฉพาะประเทศเราเศรษฐกิจมันเป็นโดมิโนไปหมดเพราะว่าทั่วโลกอะค่ะมันจะต้องมีกิจการที่ทำเงินได้และรายได้อะมันก็มีการจากการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนสินค้านำเข้าส่งออกมันถึงเป็นรายได้ที่มหาศาลที่แลกเปลี่ยนแต่ละประเทศแต่ละทวีปนะคะแต่พอเหตุการณ์โควิดมันไปแลกเปลี่ยนกันไม่ได้ระดับประเทศเนี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า รายได้แต่ละประเทศแบบแย่ลงเนี้ยค่ะ โดมิโนทุกเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นนะคะอย่างที่เราทราบการท่องเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทแบบคืออ่าคนใช้จ่ายคนกินอะไรไอโรงงานที่เขาอยู่ กับประเทศเราก็ปิดลงไปเพราะว่าถ้าใครรู้จักและเคยเป็นผู้ประกอบการจะเข้าใจอะค่ะว่า บางครั้งในการเปิดธุรกิจหรือกิจการอะไรต่างๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะกอบโกยเอากำไรขึ้นมาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆสองปีสามปีห้าปีอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องรอจุดคุ้มทุนเพราะการลงทุนอ่ะ มันมันใช้เงินที่แบบคือเยอะมากยิ่งยิ่งเขา ทำธุรกิจใหญ่แค่ไหนมันก็ยิ่งลงทุนมหาศาลมากเท่านั้นการที่จะรอแบบคือจุดคุ้มทุนห้าปีสิบปีอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายถ้ามันเกิดเหตุการณ์แค่นี้ต่างๆอย่างที่เราเราเจอกันเนี่ยค่ะเขาไม่มีรายได้เข้ามาแต่ว่าเขาจะต้องแบกรับภาระ แบกรับภาระรายจ่ายทั้งค่าพนักงานค่าวัตถุดิบค่าสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยค่ะในที่สุดแบกรับไม่ไหวมันก็ต้องปิดตัวลงเนาะแต่สุดท้ายเราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นตัวเราเป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ยเรามาพูดถึงว่าแบบคนที่ออกจากงานเอ่ยสมัยก่อนอ่ะคนที่ออกจากงานนะคะไม่ว่างานประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยจะออกมาเพื่อว่าอ๋อเราจะต้องไปค้าขายเราจะต้องไปทำอะไรดีที่มันเป็นกิจการตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแบบคือส่วนใหญ่ก็เกิดการแบบคือประสบความสำเร็จได้พอสมควรหนึ่งเพราะว่ามันมีการซื้อขายตามปกติแล้วก็แบบคือคนที่มีรายรับรายจ่ายไม่โดนปิดโรงงานไม่โดนเลเยอท์อะไรเงี้ยค่ะมันก็มีเงินสะพัดได้นะคะแต่ณขณะเนี้ยตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่าคนออกไม่มีรายได้ธุรกิจอะไรต่างๆคือเงินไม่หมุนเวียนเงินไม่สะพัดเงินไม่กระจาย มันก็กลายเป็นแบบคือเปิดร้านก็ขายไม่ได้แล้วอีกตอนอย่างตอนเนี้ยนะคะที่หัวข้อวันเนี้ยที่แบบคือน้องๆหลายคนเข้ามาปรึกษาพี่ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปอันเนี้ยเพื่อเป็นถ่ายทอดจะได้หลายคนที่ได้ฟังแล้วก็อ๋อลองคิดตามว่ามันใช่ไหมนะคะเพราะณตอนเนี้ยที่เราทราบว่าในหน่วยงานธุรกิจอะไรต่างๆแม้แต่รัฐบาลหรืออะไรธุรกิจอะเขาจะพูดบอกว่าเรามันเป็น new normal เราจะต้องให้ชีวิตเราเป็น new normal เอ๊ะมันยังไงวะไม่เข้าใจอะ เอาง่ายๆนะคะการที่เราอยากออกจากงานมาหลายคนก็แบบคือออกมาทำทำนาทำไร่บ้านเราเองแต่อย่างว่าผลผลิตก็ไม่ดีไม่มีราคา อีกอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะมาค้าขายแต่การค้าขายอ่ะมันชีวิตปกติพฤติกรรม behavior ของประชาชนและคนเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะการไปเปิดร้านเนี่ยมันจะต้องดูทำเลที่ตั้งซื้อวัตถุดิบซื้ออุปกรณ์หน้าร้าน มีต้นทุนแล้วก็แบบคือจ่ายล่วงหน้าเท่าไรทำเลต้องดีถึงขายได้ทำเลอันดับหนึ่งถ้าทำเลดีก็ค่าเช่าแพงต้องจ่ายล่วงหน้ามีพนักงานเท่าไรยังไงต้องรอ ว่าแบบคือลูกค้าจะมาซื้อไหมแต่ตอนเนี้ยเราก็รู้นะคะว่าแบบคือถ้าเปิดไปอ่ะ มันไม่มีลูกค้าที่เปิดอยู่เขาก็ไปไม่รอดอยู่แล้วนะคะคนใหม่ที่จะไปเปิดแต่ไปขายอีกมันก็ยิ่งไม่รอด เพราะอะไรเราต้องยอมรับความจริงว่าพฤติกรรมของคนประชาชนของเราดูจากเราเป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเราเนี่ยยังแบบคืออยากจะกินอะไรอยากจะซื้ออะไรอ่ะ เราเอามาได้หมดเราจะไม่ต้องไปที่งานเราไม่ต้องไปที่ร้านเราไม่ต้องไปที่ห้างเพื่อจะไปแบบเสียค่าจอดรถไปแดดร้อนไปเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถสั่งได้หมด ใช่ไหมคะรถขนส่งวิ่งวุ่นวายวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ เพราะพฤติกรรมเปลี่ยน จากสถานการณ์ทั้งโลกมันเปลี่ยนมันจะต้องเปลี่ยนฉะนั้นในกรณีที่คนออกจากงานแล้วมองหาว่าเราจะมาทำอะไรดีค้าขายอะไรดี แทนที่เราจะเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวทำไมเราไม่เป็นผู้ขายมั่งล่ะคะ แต่ถ้าจะมาเปิดร้านขายมันไม่ได้แล้วในยุคนี้นะคะ เพราะตัวพี่เองก็คืออทำมาแล้ว เพราะว่าชอบจะเป็นคนแบบคือดูแบบคือมีเวลาว่างมากไง เราเราเลือกที่จะทำงานแบบคือเราถ้าใครติดตามอาจจะรู้ว่าพี่ไม่ชอบทำงานประจำเราจะชอบดูว่าตอนนี้มันเป็นไปยังไงแล้วลองกล้า กล้าแล้วก็ลงมือทำค่ะแล้วจนในที่สุดเราก็ลองผิดลองถูกเราก็รู้แล้วว่าเอ่อไม่ใช่ว่าพอจับเข้าไปทำแล้วมันก็จะได้เลย เราลองผิดลองถูกว่าทำแบบนี้มันได้ไหมมันประสบความสำเร็จไหมมันโอเคไหมลูกค้าเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็เรารู้แล้วเราก็อยากคือเป็นแบบอยากบอกว่าน้องๆอ่ะว่าแบบมันมีวิธีที่จะหารายได้ไม่ว่าเราจะนอนอยู่บ้านเราจะไปเที่ยวเราจะไปต่างจังหวัดเราจะไปทำธุระเราก็สามารถมีรายได้ได้โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงเปิดหน้าร้านแล้วก็เสี่ยงกับการขาดทุนรอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาเราเพราะโลกมันเปลี่ยนพฤติกรรมมันเปลี่ยนและอีกข้อนึงจะถามว่าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคนเปิดเยอะแยะไปแล้วคนขายเยอะแยะเลยแล้วถ้าเรามาทำทีหลังมันจะได้ไหม คุณคิดดู ทำไมเราสั่งขายซื้อได้ แล้วก็เอาเฉพาะในประเทศไทยมีกี่สิบล้านคนนะคะมันจะเป็นสักวันละยี่สิบคนที่จะเป็นลูกค้าเราไม่ได้เชียวหรือ ใช่ไหมคะเอาเราแค่แบบคือถ้าเราไปเปิดหน้าร้านพี่บอกเลยว่าจะต้องใช้เงินทุนอย่างน้อยห้าหมื่น ห้าหมื่นในการมัดจำร้าน ค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็แบบโอกาสที่ตอนนี้ โอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จสูง ถ้าเรารู้แล้วเรามองออกแล้วเราจะไปทำทำไม มันมีวิธีนะคะนะคะลงทุนแค่ไม่เกินหนึ่งหรือสองหมื่นเราสามารถมีรายได้ของตัวเองได้พี่มีทีมที่เซตขึ้นว่าแบบคืออ่าจะจะเทรนว่าจะขายได้ยังไงอยู่ที่ไหนทำรายได้ได้แบบไหนอะไรยังไงสินค้าควรจะเป็นอะไรที่ถูกจริตกับเราแล้วเราอยากจะขายแล้วทำรายได้ได้แบบไหนนะคะ ทักมาเลยคุณแค่มีเงินมันต้องมีทุนจะบอกว่าไม่มีทุนเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณมีทุนสักประมาณหนึ่งถึงสองหมื่น หนึ่งถึงสองหมื่นไม่ใช่ว่ามามาซื้อคอร์สพี่นะไม่ใช่นะนั่นในการหนึ่งถึงสองหมื่นคือคุณมีทุนในการเป็นเจ้าของธุรกิจ ค้าของคุณนะคะ อ่าถ้าใครเก็ตแล้วคิดว่าแบบคืออยากจะทำอะไรแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนทำยังไงแล้วไปคลำเองเสียเวลาค่ะเพราะว่าการคลำเองอ่ะมันเสียเงินเสียเงินไปกับการที่เราทดลองอย่าเสียเวลาไปหาคนที่เป็นแล้วเอาแบบคืออ่าเอาความรู้ที่มันเป็นแล้วไปปฏิบัติดีกว่านะคะทักมาค่ะถ้าใครสนใจว่ามันทำแบบไหนเข้ามาคุยกันได้พี่อยากบอกคืออยากบอกทุกคนเพราะพี่เคยล้มพี่เคยบอกพี่เคยเจอปัญหา แล้วแบบคือถ้าเราไม่สามารถที่จะฝ่ามันออกไปได้ มัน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 เจ็บปวดกับชีวิตแต่ถ้าพี่มีทางพี่ก็อยากบอกน้องๆทักมาได้นะคะมาคุยกันลองมาปรึกษาดู